ตาละไอยาละตาเป็นไรไม่รู้นะอยู่สวยเป็นบ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาววาวพี่น้อง ชาวเอฟ ซี ของทีมงานสาเกตนครครับ เอฟ ซี ของจ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการเอาวาวลงครับพี่น้องครับ
ลำเบาเห็นเดินโชละคงใจจา
การเอาวาว แอกโบราณครับ
เห็นแต่โคเดียตาโตกลมคำ
ของทีมงานสาเกตนครครับในช่วงเช้า
ผมยาดกดำละงามกว่าตายาต่างได้เห็นเมียไม่เสียที่เกิดมา
สำหรับงานนี้ก็เป็นงานอยู่อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานประจำปี
อยากหวงนักหน้าแต่ว่าหาไม่ม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องคีรับ
ชอบกันเสียแล้วน้อง
ก็เป็นช่วงเช้าครับ ช่วง เอาวาวลงในวงกลมสาวลงในวงกลมครับ
พี่ได้แต่ยืนมอง
ทีมงานสาเกตนครมื้อนี้ก็
แล้วก็ร้องไอ
เป็นวาวของน้องโชคครับบัวลงกะคงจะเป็นไผไปบ่ได้ครับ คือน้องโชคเฮา
โอ้อันนี้ก็ซุปกับพวกเราซิบิโชลาครับผม
พี่น้องกำลังสาวลงส่วนหนึ่งกะซอยกัน ซอยกันเก็บเสือกซอยกัน ไล่เสือกออกจากวงกลมผู้ม่วนก็ม่วนไป ผู้สาวก็สาวไป ผู้ลุ้นนำก็ลุ้นไปครับพี่น้องครับให้กำลังใจเชียร์กันเป็นทีมครับพี่น้องสำหรับปีนี้ทีมงานเฮากะค่อนข้างจะพร้อมครับ ตอนนี้วาวเฮากะไหลลงต่ำเรื่อยๆครับโดยประมาณ สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรโดยประมาณกะโดยสายตาครับ กะคาดว่าหวังว่า เป็นกำลังใจให้กันว่าจะได้จับเข้าถึงเข้าจะได้คะแนนเต็มโอเคพี่น้องมาลุ้นไปนำกัน กะฝากพี่น้องติดตาม เชียร์ทีมงานสาเกตนครและผมจ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินครับ จับเข้าได้ครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ